เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์นะคะ วันนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ วิถีชีวิตนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการลงทุนอย่างนี้นะคะ บางคนก็ทำมาค้าขายนะคะ หรือทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ อาจจะเปลี่ยนแนวนะคะ เปลี่ยนช่องทางในการทำมาหากินอย่างนี้นะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ แรกๆก็อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ แต่ต่อไปก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะนำพาเงินทองที่มากมายมาให้เรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะขายทรัพย์สินมรดก หรือได้เงินจากการที่เป็นนายหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้เงินจากการค้าขายที่มากกว่า ปกติเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะโยกย้ายออฟฟิศอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็ตัดสินใจออกจากงานเลยนะคะ เป็นคนว่างงานอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ ก็ถือว่าคุณก็จะได้งานทำเลยนะคะ ได้งานทำทันทีนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเรียกคุณไปทำงานนะคะ หรือคุณอาจจะมีช่องทางทำธุรกิจอะไรของคุณนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะมีการโยกย้ายแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ คนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงงานอย่างนี้นะคะ ออกจากงานเพื่อเปลี่ยนงานใหม่อย่างนี้นะคะ หรือตัดสินใจที่จะหางานใหม่นะคะ ในขณะที่เราก็ยังทำงานอยู่นะคะ รอคอยงานใหม่ ก็ไม่นานนะคะ ที่จะได้งานใหม่มานะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ทำใจให้สบายๆ มีสติกับการเลือกนะคะ ว่างานอะไรเข้ามานะคะ ก็ดูให้ดีอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็แล้วกันนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเรียนหนักเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่พอน้องๆตั้งใจนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่1เหรียญนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคฟุกนะคะ หรืออาจจะได้เงินก้อนมานะคะ จากการขายทรัพย์สินนะคะ หรือจากการเป็นนายหน้านะคะ หรือจากการทำธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ เปลี่ยนช่องทางการทำธุรกิจนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ มีการเงินดีนะคะ ทุกช่องทางอย่างนี้นะคะ ถือว่าดีนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่เงินแต่ทองอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ คนว่างงานก็จะได้งานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะ หรือมีช่องทางนะคะ ทำมาหากินในออนไลน์ก็ได้นะคะคนรับราชการนะคะก็ถือว่า คุณจะได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะมีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการของคุณนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าหน้าที่การงานนะคะหรือในเรื่องของการเงินรายได้พิเศษอะไรอย่างนี้นะคะได้เงินตกเบิกมานะคะได้เงินจากการรอคอยอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ที่ได้งานเงินเดือนดีๆนะคะ หรือมีจ็อบพิเศษนะคะที่จะทำเงินให้คุณนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีมากนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะแถมจบการศึกษาแล้วนะคะบางคนอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะหรือบางคนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็จะ ได้ทำงานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่6เหรียญนะคะ สำหรับคนที่ทำมาค้าขายนะคะหรือยื่นกู้ธนาคารนะคะ คุณก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะคะก็ถือว่าได้เงินมาลงทุนขยับขยายธุรกิจนะคะแล้วก็ลูกค้าก็ อุดหนุนหนาแน่นนะคะ มีช่องทางทำมาหากินหลายช่องทางนะคะไม่ว่าในโลกออนไลน์หรือหน้าร้านนะคะหรือในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะ Delivery อะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าการลงทุนของคุณเป็นอะไรที่ สำเร็จสมหวังนะคะค่อยเป็นค่อยไปก็จริงนะคะแต่ก็มีความมั่นคงนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนในเรื่องหน้าที่ของการงานของคุณนะคะ ให้หน้าที่การงานของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะนี่นะคะก็มีสนับสนุนให้หน้าที่การงานก้าวหน้านะคะคนว่างงานนะคะคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะฝากฝังงานให้คุณนะคะคนที่รับราชการนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงานนะคะไม่ว่าเราจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะไปรับตำแหน่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงาน ที่ต่างประเทศนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะได้ รุ่นพี่หรือเพื่อนๆนะคะช่วยเหลือแนะนำงานที่ดีให้เรานะคะจะมีช่องทางอะไรที่ดีรวมทั้งนายจ้างนะคะอาจจะรักใคร่เอ็นดูเรานะคะ ปลื้มเราเป็นพิเศษในการทำงานอย่างนี้นะคะการเงินการทองก็อาจจะมีการปรับเงินเดือนขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษานะคะท่านช่วยเหลือแนะนำนะคะ ให้คำกระจ่างในเรื่องของบทเรียนนะคะติดขัดตรงไหนอาจารย์ก็ช่วยเหลือ นิสิตนักศึกษาหรือนักเรียนได้ตลอดเวลานะคะในออนไลน์อย่างนี้นะคะอาจารย์ช่วยเต็มที่นะคะผลการเรียนผลการสอบก็เลยออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะอาจารย์ก็ช่วยเหลือนะคะคอมเมนต์ต่างๆนะคะให้เราปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของวิจัยเรื่องทีซีอะไรต่างๆนะคะยังไงคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่หนึ่งโทษทีค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนทำธุรกิจค้าขายนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ มีช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะ มีช่องทางที่ ทำเงิน ได้หลายช่องทางอย่างนี้นะคะทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้นะคะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าจะมีการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ ปรับเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานก็จะได้ทำงานเร็วๆนี้นะคะ จะได้งานแล้วนะคะ หรืออาจช่วงนี้เราอาจจะทำงานพิเศษไปก่อนอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานรับราชการนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากนะคะที่จะได้นะคะ แล้วก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งแน่นอนนะคะ หรือบางคนก็อยากย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะ ไปรับตำแหน่งนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆนะคะ หรือได้งานใหม่ที่มีเงินเดือนดีๆ เจ้านายดีอย่างนี้นะคะ คุยกันรู้เรื่องนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ ถือว่าสำเร็จสมหวังทุกประการเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ถือว่าคุณโชคดีนะคะ การเงินการทองดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ให้ระวังสุขภาพตานะคะ เดอะซันเข้ามานะคะ สุขภาพตาอาจจะปาผ้ามัวนิดนึงนะคะ แต่เป็นช่วงสั้นๆนะคะ ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็ถือว่าดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะคะ ในเรื่องของสายตาอย่างนี้นะคะ อย่าไปเพ่งมองคอมพิวเตอร์อยู่ หรือ มือถือมากเกินไปอย่างนี้นะคะ ดูแลนิดนึงนะคะ การเงินการทองก็ถือว่าดีนะคะ เดอะซันนะคะ มีโชคลาภเข้ามา มีโชคฟุกๆนะคะ จากการเสี่ยงนะคะ มีโชคจากการขายทรัพย์สินนะคะ จากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดี การทำมาค้าขายคล่องตัวนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตามนะคะสำหรับคน ทำงานประจำนะคะ ก็จะมีโชคในเรื่องของงานนะคะ อาจจะ มีการปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ หรือมีช่องทางทำมาหากินเป็นอาชีพที่2อย่างนี้นะคะ คนว่างงานนะคะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ แล้วแถมทำอาชีพจ็อบพิเศษไปด้วยอย่างนี้นะคะ ก็เงินไหลมาเทมาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะได้ปรับเลื่อนเงินเดือน ปรับเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะคะ ให้คุณได้ปรับเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ ให้คุณได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำนะคะ หรือคุณจะทำงานพิเศษนะคะ คุณจะ ได้เงินมากกว่าปกติในช่วงนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ถือว่าผลการเรียนออกมาดีเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะหรือบางคนจบมหาวิทยาลัยนะคะก็จะได้งานทำที่มีเงินเดือนดีๆอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะอาจจะมีโชคฟุกนะคะในการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์นะคะหรือโชคฟุกจากการเสี่ยงนี้นะคะได้เงินมาจากการรอคอยนะคะลูกหนี้โอนเงินมาใช้หนี้คุณนะคะหรือมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะมีการลงทุนในธุรกิจทำมาค้าขายนะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าการเงินการทองดีนะคะลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะได้เงินจากหลายๆทางอย่างนี้นะคะมีช่องทางทำมาหากินที่ดีนะคะก็ถือว่าการเงินการทองดีนะคะคนทำงานประจำนะคะก็จะมีโชคอะไรที่ดีนะคะมีเงินพิเศษเข้ามานะคะในเรื่องของการงานอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าจากการที่คุณรอคอยมานานคุณก็จะได้งานแล้วนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะก็จะมีข่าวดีในการปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะคะถือว่าดีนะคะได้โชคจากการสอบแข่งขันนะคะเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณจะมีโชคดีนะคะ ได้เงินก้อนมาจากคนที่เป็นเพศหญิงนะคะอาจจะเป็นเจ้านงเจ้านายนะคะหรือได้จ็อบพิเศษจากรุ่นพี่นะคะคนที่มีอายุมากกว่านะคะจ้างวานเราให้ทำจ็อบพิเศษอย่างนี้นะคะเราก็จะได้เงินมาอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนก็ถือว่าดีนะคะออกมาดีเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะถือว่าพอจบการศึกษาแล้วนะคะคุณอาจจะสอบชิงทุนนะคะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่จุดเมนนะคะก็ถือว่าที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะมีอุปสรรคในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าเรื่องการงานการเงินนะคะแล้วการเรียนนะคะจากนี้ไปนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกนะคะก็ถือว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ ล้วนมีอุปสรรคในระยะแรกนะคะแต่ต่อไปนะคะคุณจะมีความมั่นคงนะคะให้ต่อสู้ฟันฝ่านะคะแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะในชีวิตคุณนะคะให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะคะบางคนก็ออกจากงานมาเพื่อจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะค้าขายใน Delivery หรือค้าขายในออนไลน์อะไรต่างๆนะคะในแอปพลิเคชันนะคะในโลกออนไลน์นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ของคุณดีในช่วงนี้นะคะกับภาวะ ปัจจุบันนี้นะคะทุกคนก็ใช้ออนไลน์ทั้งนั้นนะคะก็ถือว่าต่อไปนะคะคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะจากโลกออนไลน์ของคุณนะคะคนที่ทำงานประจำอาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคนว่างงานนะคะก็จะมีช่องทางนะคะทำมาหากินใหม่ๆในออนไลน์นะคะหรือมิเช่นนั้นนะคะคุณอาจจะได้งานทำเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าคุณจะสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งแน่นอนนะคะไม่ว่าจะย้ายกลับภูมิลำเนาหรืออะไรต่างๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณนะคะแล้วคุณก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะคุณเป็นคนเก่งก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะทุกอย่างก็จะสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะทุกๆอย่างนะคะในชีวิตคุณที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคนะคะ มากมายนะคะทำให้คุณท้อแท้นะคะถ้าคุณ ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะงานเก่าก็ทนทำไปก่อนนะคะแล้วก็หางานใหม่ไปด้วยนะคะพอได้งานใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมีอะไรที่ดีๆโชคดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนก็ถือว่าดีนะคะจากที่ผ่านมานะคะ มันหนักเหนื่อยมากนะคะพอคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะอาจารย์ช่วยเหลือด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยกันติวนะคะเราก็ติวให้เขาเขาก็ติวให้เราอย่างนี้นะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะปรับปรุงแก้ไขไปนะคะทุกๆอย่างก็จะสำเร็จสมหวังตามที่คุณตั้งใจนะคะ บางคนก็อาจจะพอจบการศึกษาแล้วนะคะอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะโชคดีนะคะมีปัญหาปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ